EP ที่ 5 โจทย์ระบบสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปร การแก้ระบบสมการเชิงเส้นก็จะแก้เหมือน 2-3 วิธีที่เราเรียนมาตั้งแต่ EP 1 ถึง EP 4 นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นโจทย์ปัญหาเนี่ยนักเรียนจะต้องตีโจทย์ให้ออกว่าจะได้สมการรูปแบบใดนะคะ โจทย์สมการเนี่ยจะมีความซับซ้อนมากขึ้นนะคะ นักเรียนต้องพิจารณาโจทย์ดีๆนะคะ อย่างเช่นข้อนี้นะคะดนัยนับเงินเหรียญ5 บาท และเหรียญ10 บาท รวมกันได้ทั้งหมด 100 เหรียญ ถ้านับเงินรวมกันได้เป็น 600 บาท อยากทราบว่าเงินเหรียญ5 บาทและเหรียญ10 บาทมีอย่างละกี่เหรียญ อย่างเงี้ยมีการถามโจทย์ 2 ลักษณะนะคะ โจทย์แรกถามมีกี่เหรียญ เหรียญละเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะ นักเรียนก็ดูความสัมพันธ์นะคะ อย่างเช่นข้อแรกอ่านโจทย์ให้เข้าใจก่อนนะคะ อันที่ 2กำหนดตัวแปรขึ้นมาว่าเราจะทำอะไร เราเรียนสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปร ดังนั้นตัวแปรเราก็ต้องมี x กับตัวแปร y นะคะ แล้วก็ลองตรวจสอบข้อมูลว่าถูกต้องหรือไม่นะคะ เราลองมาดูนะคะ จากโจทย์เมื่อสักครู่เลยนะคะ ตัวอย่างที่ 1 ขอใช้ปากกาก่อนนะคะ สีฟ้าละกันดนัยนับจำนวนเหรียญ5 บาท และเหรียญ10 บาทรวมกันได้ทั้งหมด 100 เหรียญ อันดับแรกเลย นักเรียนแปลก่อนว่าเหรียญ5กับเหรียญ10เนี่ยนักเรียนจะให้เป็น x กับ y เลยนะคะ แล้วก็รวมกันได้เนี่ยเท่าไหร่ อย่างเช่นโจทย์ต้องการนะคะ ข้อนี้เห็นไหมคะ โจทย์ต้องการจำนวนเหรียญ5และเหรียญ10 บาท เห็นไหมคะ เหรียญ5 บาทและเหรียญ10 บาท แล้วก็โจทย์กำหนดอีก โจทย์กำหนดว่าเหรียญ5และเหรียญ10เนี่ยรวมกันได้100 เหรียญ แล้วก็รวมอีกเป็นจำนวนเงินที่600 บาท อันนี้คือเหมือนตัวช่วยเรา อันนี้คือทำความเข้าใจโจทย์ พอเรามากำหนดเห็นไหมคะ อันดับแรกหนูกำหนดเลยว่าให้ x เนี่ยเป็นเหรียญ5 บาท y เนี่ยเป็นเหรียญ10 บาท จากข้อความจำนวนเหรียญ5 บาทและเหรียญ10 บาทรวมกันได้100 เหรียญ ไอ้ x กับ y เนี่ยรวมกันได้คำว่ารวมกันก็คือบวกกันเนี่ยปกติ x กับ y บวกกันได้100เป็นสมการที่1เห็นไหมข้อแรกชิวๆมาก จากข้อความมันเขียนอีกมันแยกออกมาใช่ไหมสิ่งที่เราต้องการเมื่อสักครู่นี้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้นะคะ เราก็ได้ข้อความนับเงินรวมกันได้600บาท ไอเหรียญ5บาทเนี่ยสมมุติ หนูมีเหรียญ5บาทอยู่5เหรียญ หนูอยากรู้ว่ามี กี่บาท หนูก็ต้องเอา5คูณ5ใช่ไหมคะเหมือนกัน อันนี้มัน x เราก็แค่เป็นคุณสมบัติการคูณ ก็เอา5คูณกับ x เช่นเดียวกัน มีเหรียญ10บาทอยู่2เหรียญ อยากรู้ว่ามีกี่บาท ก็เอา2จำนวนเนี่ยคูณกับ ค่าของมันก็คือ2คูณ10ใช่ไหมคะอันนี้เหมือนกันมีจำนวนอยู่ y เหรียญ ค่าของมันคือ10ก็คูณกัน2อันนี้บวกกันต้องได้ที่เขากำหนดมา600บาท อันนี้คือสมการที่2เราลองมาลองคิดดูนะคะว่าเราจะเป็นยังไงนะคะเราได้สมการมาละ เดี๋ยวเอาปากกาก่อนนะคะเราได้สมการมาละสมการที่1สมการที่2เหรียญ5และเหรียญ10นะคะได้มากี่เหรียญแล้วก็ต้องการกี่บาทเงี้ย ต่อนะคะในที่นี้อาจารย์กิ่งเอา-5คูณสมการที่1แสดงว่าอาจารย์กิ่งใช้วิธี กำจัดตัวแปร-5คูณสมการที่1ก็จะกลายเป็น -5x บวกกับ -5y -5คูณกับ100ก็จะเป็น -100 -5 -500ขอโทษค่ะ -500ต่อมาอาจารย์กิ่งก็นำสมการที่2บวกกับสมการที่3 2ก็ดึงมาปื๊ดตัวนี้ นะคะ บวก กับตัวนี้ที่เราหาเมื่อสักครู่คือตัวนี้นะคะ ก็ดึงมา ลบกับ600ตัวนี้ บวกกับ ลบ500ที่เราได้เมื่อสักครู่นะคะ ดึงลงมา ลบกันปกติอะไรหายไปล่ะ อะไรหายไปก็ ตัวนี้หายไปนะคะก็จะเหลือ 10y ลบ 5y ฝั่งนี้600ลบกับ500ก็จะเหลือ100ตรงนี้ 10y ลบ 5y ก็จะเหลือ 5y 100คูณกันย้ายข้างไปเป็นหารดังนั้น y เท่ากับ20บางคนว่าอาจารย์หนูไม่ทำวิธีนี้ได้ไหมได้ลูกเราลองมาดูวิธีแทนค่าตัวแปรบ้างจากสมการเนี่ยเราจะเห็นว่าสมการที่1กับสมการที่2เนี่ยสมการที่1เนี่ยมันสามารถได้ย้ายง่ายนะคะดังนั้นเราลองมาดูกันนะคะ เราลองใช้ x เท่ากับนะคะ x เท่ากับ 100 ลบ y อันนี้คือสมการที่ 3 ของเรา เราลองดูนะคะ เราเอาสมการที่ 3 แทนในสมการที่ 2 เราก็จะได้ 5 คูณกับ 100 ลบ y บวกกับ 10y เท่ากับ 600 ตรงนี้คูณเข้า เดี๋ยวเปลี่ยนสีหน่อย เดี๋ยวบางคนไม่เข้าใจ เปลี่ยนสีนิดนึง ตรงนี้นะคะ คูณเข้าไป คูณเข้าเพราะเป็นการคูณนะคะ เราก็จะกลายเป็น 500 ลบกับ 5y ตอนนี้เหมือนเดิม บวกกับ 10y เท่ากับ 600 ย้ายข้าง i 500 เนี่ย ฝั่งด้านเนี้ย ไปอยู่ฝั่งด้านนี้ กระทำเลยนะคะ ลบกันเลยนะ 600 ลบ 500 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 100 นะ ต่อมา i ลบ 5y กับ 10y มันก็จะได้อะไรคะ 5y มันก็จะไปที่บรรทัดตรงนี้เหมือนกันนะคะ แบบไหนง่ายกว่าก็แล้วแต่ความถนัดของเรานะคะ จากนั้นเราก็ไปแทนค่านะคะ แทนค่าที่ข้อนี้แทนค่าไป เขาได้ x x ได้เท่าไหร่ เอาไปแทนค่า y เท่านี้ได้ x ที่ 80 เห็นไหมคะ ตรวจสอบคำตอบก็เป็นจริงนะคะ นะ เรามาดูตัวอย่างถัดไปนะคะ ตัวอย่างที่ 2 บ้าง ตัวอย่างที่ 2 จำนวนที่ 1เขียนก่อน จำนวนที่ 1 ลบด้วย 7 เท่านะคะจำนวนที่ 1 ลบด้วย 7 เท่าขอโทษของจำนวนที่ 2 กลุ่มนี้เนี่ย 7 เท่าของจำนวนที่ 2 คูณกันนะคะ มีค่าเท่ากับ 42 อันนี้หมดละ 1 ประโยค 1 สมการ เชื่อมด้วยและ แสดงว่าอีกสมการอยู่ตรงนี้ 3 เท่าก็คูณกัน 3 เท่าของอะไรจำนวนที่ 1 ลบด้วย 2 เท่าของจำนวนที่ 2แสดงว่าคำถามนี้มีจำนวนที่ 1 กับจำนวนที่ 2 เห็นไหมคะ โจทย์ที่เราได้จำนวนที่ 1 กับจำนวนที่ 2 เราก็ให้เลยกำหนดเลย x คือจำนวนที่ 1 y คือจำนวนที่ 2 เห็นไหมคะ มาดูสมการโจทย์แรกจากข้อความจำนวนที่ 1 ลบด้วย 7 เท่าของจำนวนที่ 2 มีค่าเท่ากับลบ 42 จำนวนที่ 1 ลบด้วย 7 เท่าเห็นไหมคะ 7y เท่ากับ 42 เนี่ยสมการแรกเสร็จละ มาดูสมการที่ 2 3 เท่าก็ 3x 3 เท่าของจำนวนที่ 1 ของจำนวนที่ 1 จำนวนที่ 1 เราให้เป็น x ไงคะ ลบด้วยไม่ง่ายมาก ลบด้วย 2 เท่าของจำนวนที่ 2 ก็ 2y เท่ากับเท่าไหร่ 140 เห็นไหมคะ ง่าย คราวนี้ หนูได้สมการที่ 1 และสมการที่ 2 ละ การที่ 1 และสมการที่ 2 หนูก็ถามตัวเองอีกว่าฉันจะทำวิธีไหน ในที่นี้อาจารย์กิ่งทำวิธี กำจัดตัวแปร อาจารย์นำลบ3มาคูณสมการที่ 1 แสดงว่าอาจารย์กิ่งต้องการบวกละลบ3คูณสมการที่ 1 3คูณ x ได้ 3x นะคะ3คูณลบ7ได้ ลบ3นะคะลบ3คูณลบ7ได้บวก21นะคะ ลบ3คูณกับลบ42ได้บวก126นะคะเป็นสมการที่ 3 เกิดขึ้นมา เอามาบวกกัน จึ๊กจึ๊กบวกกันเรียบร้อย บวกกันอะไรหายไปคราวนี้ ตรง3ตึ๊กกับ3นี้หายไป ก็จะเหลือลบ 2y กับบวก21 y มา ตรงนี้ลบกันบวกกันปกติอะได้266ตรงนี้มีบวกกับมีลบเอามาหักล้างกันแต่ติดค่า บวกนะคะเพราะ21มากกว่า 19y 266ก็หาร19ทำอะไรกับ y ย้ายไปเป็น หารได้ y เท่ากับ14จากนั้นก็แทนค่านะคะหาค่าต่างๆได้ x มา56หนูไปแทนค่าใน2นะคะ ใน2ใน1แล้วแต่หนูนะคะได้ทั้งนั้น มาดูตัวอย่างที่3กันบ้างนะคะ ตัวอย่างที่3ในการไปทัศนศึกษาของโรงเรียนแห่งหนึ่งมีผู้เข้าร่วมทั้งหมด215คน เข้าร่วมชมการแสดงทุกคนรวมเงินเข้าร่วม 10,500 บาท ทางผู้จัดการแสดงเก็บค่าเข้าชมดังนี้นักเรียนม.ต้นเก็บค่าเข้าชมคนละ40 บาทนักเรียนม.ปลายเก็บค่าเข้าชมคนละ60 บาท และครูที่เข้าร่วมจำนวน12คน ทางผู้จัดแสดงให้ครูเข้าชมฟรีอยากทราบว่าโรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนม.ต้นและม.ปลายจำนวนกี่คน โอเคนะคะ มาดูแบบแรกเลยเราอ่านละ เขาอยากทราบม.ต้นกับม.ปลายเราก็ให้เลยจ้าม.ต้นกับม.ปลายเป็น x และ y กำหนดให้นะคะขอเปลี่ยนสีนิดนึงสีฟ้านะคะม.ต้น นะคะ x แทนม.ต้น y แทนม.ปลายอ่านต่อนะคะมาดูข้อความว่าบรรทัดแรกนี่จะจบตรงไหนนะคะ ในการ ทัศนศึกษาโรงเรียนแห่งหนึ่งมีผู้เข้าร่วมชม215 คนอ่ะจบแค่นี้ รวมเงินกันได้อันนี้น่าจะเป็นอีกสมการหนึ่งนะคะอ่ะมาดูอันนี้นะคะมีผู้เข้าร่วมชมมีม.ต้นม.ปลายและครู นะคะดังนั้นก็จะกลายเป็น x บวก y แล้วก็บวกครูอีก12คนเป็น215ที่จริง215เป็นสมการที่1นะคะ เราทำให้สวยงาม 12เนี่ยมันสามารถกระทำกับ215ได้เราก็เอามันไปลบซะเราก็จะได้สมการที่1เป็นตัวนี้ นะคะ x บวก y เท่ากับ203ต่อนะคะ ระดับม.ต้นเก็บค่าเข้าชม40บาทแสดงว่า40ต้องไปทำอะไรกับ x นึกภาพนะคะระดับม.ปลายเก็บค่าเข้าชมคนละ60บาท60ต้องไปทำอะไรกับ y รวมเงินกันแล้วต้องได้ 10,500 บาท มันก็ต้องนำไปคูณดังนั้นจะได้ 40x นะคะ 40x บวกกับ 60y ที่รวมเงินกันได้แล้วรวมเงินกันได้ 10,500 บาทเป็นสมการที่2พอหนูได้2อันนี้ละหนูก็มานำสมการเนี่ยที่จะต้องไปแก้ ในที่นี้อาจารย์กิ่งใช้วิธีกำจัดตัวแปรเหมือนเดิมอาจารย์ใช้ลบ40ไปคูณสมการที่1สมการที่1ก็จะกลายเป็นลบ 40x ลบ 40y ลบตัวเท่านี้นะคะ 8,120 ได้มาละนำสมการที่2กับ3มาบวกกัน บวกกันปุ๊บ ข้างหลังก็บวกกันอะไรตัดคราวนี้ก็จะเป็น 40x กับลบ40ตัดไป ก็จะเหลือ60ตัวนี้นะคะกับลบ40ข้างหลังลบกันได้ 2,380 ไอ้ตรงนี้60ลบกับ40ก็จะกลายเป็น20หากล้างหรือหารกันปกตินะคะก็จะกลายเป็น y เท่ากับ119 y คืออะไรแล้วเมื่อกี้ y คือนักเรียนม.ปลายนะคะนักเรียนม.ปลายเท่ากับ119โอเคนะคะดังนั้นแทนค่า y ในสมการที่1เราจะไปหานักเรียนม.ต้น นักเรียนม.ต้นก็จะกลายเป็นลบกันปกติตึ๊กม.ต้นก็จะกลายเป็น84คนนะคะนักเรียนม.ต้น อยู่ฝั่งข้างบนจึ๊กม.ต้นก็จะกลายเป็น84คำตอบของสมการคือ x กับ y x คือ84 y 119คนนั่นเอง โอเคนะคะ มาไปดูตัวอย่างที่4ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ดูตัวอย่างที่4ให้ฟังก่อน ไร่นาสวนผสมของพ่อแปลงหนึ่งมีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีความยาวรอบรูปแปลงเท่ากับ 1,080 เมตร ถ้าความยาวของด้านยาว กว่าด้านกว้าง 26 เมตรหาพื้นที่ของไร่นาผสมแปลงนี้เท่าไหร่ คือเวลาเราหาไม่ว่าเป็นพื้นที่หรือความกว้างหรืออะไรก็ตามแต่ของ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ย มันบอกรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเราก็ต้องมีด้านกว้างกับด้านยาวดังนั้นโจทย์นี้หนูต้องให้ด้านยาวกับด้านกว้างมาเลยนะคะ ด้านยาวด้านกว้างเป็น x กับ y นะคะในที่นี้จะเขียนให้ x เป็นด้านกว้าง y เป็นด้านยาวนะคะ ตรงนี้จากรูปดูง่ายๆรูป นะคะแต่หนูอย่าลืมว่าถ้าด้านนี้มันยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าถ้าด้านนี้ x ด้านนี้ก็ต้อง x ด้วยนะลูก นะคะด้านนี้ y ด้านนี้ก็ต้อง y ด้วยนะลูก มาดูโจทย์ไร่นาผสมมีความยาวคำว่าความยาว รอบแปลง เท่ากับเท่านี้ความยาวรอบเนี่ยไอ้รูปสี่เหลี่ยมเนี่ยความยาวรอบกันมันจะเป็นอย่างนี้ ขอใช้สีแดงแล้วกัน มันคือ x บวก x บวก y บวก y เนี่ยไอความยาวในสี่ด้านอ่ะเขาพูดง่ายๆความยาวสี่ด้านเท่ากับ1080นั่นแหละว่างั้นเถอะแต่มันอยู่ดีเขียน x บวก x มันก็ไม่สวยงามไง x บวก x ก็คือสัมประสิทธิ์ข้างหน้าบวกกันก็จะกลายเป็นอะไรคะเป็น 2x บวกกับ 2y บางคนคิดในใจ x กำลังสองจารย์เจอคนสอน x กำลังสอง ตอบ x กำลังสองตลอดและ x กำลังสองต้องคูณกันลูกแต่อันนี้มันเป็นความยาวรอบนะคะดังนั้นความยาวรอบมันมี4ด้านต้องบวกกันนะคะโอเคนะคะ ต่อมาก็นี่เราได้ละตัวนี้ดังนั้นตัวนี้เป็นสมการที่1แต่มีอีก มันเป็นยังไง มันรู้สึกว่า2 2ต้องเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวคู่อาจารย์มองออกแล้วว่าเฮ้ยเลข2มันหารได้ ดังนั้นอาจารย์กิ่งนำ2มาหาร นำ2มาหาร เนี่ยสมมติหนูนำเลข2มาหารตัวนี้2มาหารตัวนี้ แล้วก็2มาหารตัวนี้นะคะ หนูก็หารตัดกันเลยจึ๊ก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 ตรงนี้ก็จะกลายเป็นอะไรคะ x y ตรงนี้ก็2หาร5หาร10เป็น5หาร8เป็น4 0ก็0ใช่ไหมคะนี่คือสมการที่1คือเราทำให้สมการมันน้อยลงมันจะได้ง่ายๆโอเคไหมคะต่อมามาดูอีกสมการหนึ่งที่เราต้องการ ความยาว และความ ยาวกว่าคำว่ายาวกว่าก็คือนำมาลบกันนะคะ ความยาว ของด้านยาว ยาวกว่า ตัวนี้นะคะยาวกว่าด้านกว้าง26ด้านยาวคือเท่าไหร่ล่ะด้านยาวของหนูคืออะไร คือ y ดังนั้นหนูต้องเอา y ลบกับ x เท่ากับ26นี่ที่จริงๆพูด25ผิดนะคะ26เมตรก็เป็นสมการที่2จากนั้นหนูก็มาหาสมการ ง่ายมากขอเป็นสีนิดนึง ในที่นี้จารย์กิ่งใช้วิธี กำจัดตัวแปรอีกละ 2 เดี๋ยวนิดนึงนะคะ อ๋อ สมการของเรามันสัมประสิทธิ์เท่ากันอยู่แล้วนะคะ เรานำมาบวกกันได้เลยนะคะ ไป สัมประสิทธิ์เท่ากันอยู่แล้ว บวกกันได้เลย1บวก2 x บวก y บวกกับ y ลบ x บวกกันปื๊ดอะไรหายไปกลุ่มนี้ ตัวไหนที่มันมีเครื่องหมายต่างกัน ก็คือตัวแปร x หายไป นะคะ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น y บวก y เท่ากับตัวนี้ ตัวนี้บวกกันปกตินะคะ ก็จะกลายเป็น y บวก y เป็น 2y นะคะลูก2คูณอยู่ย้ายไปเป็นหารนะคะ ก็จะเท่ากับตรงนี้ ดังนั้น y ก็เท่ากับ 283หา y ในสมการที่ 1 ได้มาย้ายข้างปกติก็จะได้ x เป็น 257 นั่นเอง โอเคนะคะ เนาะ อยากรู้ว่าได้เท่ากับเท่าไหร่ดังนั้นไร่นาสวนผสมแปลงนี้มีพื้นที่ คำว่าพื้นที่คือกว้างคูณยาวลูกนะคะ กว้างของหนูคืออะไร x ได้ 257 คูณกับ ยาวได้ 283 คูณกันได้เท่านี้นะคะ 72,731 ตารางเมตรนั่นเอง โอเคนะคะ อาจารย์กิ่งเขียนไว้ด้วยเทียบไว้ให้ด้วยว่า หรือ 45 ไร่ 731 ตารางเมตรนั่นเองนะคะ มาดูการบ้านจ้า การบ้านของหนูนะคะ การบ้านจะอยู่หน้า 79 ถึง 81 จบหน่วยนี้พอดีนะคะ โอเค สุดท้ายค่ะ ที่เสียไปคือเวลา แต่ที่ได้กลับมาคือบทเรียนนะคะ ขอบคุณค่ะ